สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลแนนนะคะนะคะ วันนี้นะคะแนนอยู่ที่เต็นท์ปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ ร้านของเรานะคะ ลูกค้าอยู่กรุงเทพเขตมีนบุรีหนองจอก วันนี้จะมานำเสนอรถเข้าใหม่นะคะ ลูกค้าเป็น Toyota Toyota Vios หนึ่งจุดห้า J เกียร์ออโต้คันนี้นะคะ สีขาวสวยๆเลยนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เรามาชมในส่วนของไฟด้านหน้าตัวรถกันนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ มาพร้อมโลโก้โตโยต้า ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะลูกค้า คันนี้นะคะราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะผ่อนเพียงเดือนละ เจ็ดพัน นะคะลูกค้า เดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะคะ ภายในเป็นกุญแจรีโมท วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม คอนโซลเป็นสีดำ ภายในเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ลูกค้า มีลวดลายนิดหน่อย ด้านข้างเป็นสีดำนะคะลูกค้า ด้านหลังคนนั่งกันนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำมีลวดลายเหมือนกันนะคะ เรามาชมในส่วนของท้ายรถกันนะคะ ท้ายรถนะคะ จะมีสติกเกอร์ Vios โลโก้ Toyota นะคะ คันนี้ป้ายทะเบียน เจ็ดหนึ่งเก้าหก กรุงเทพมหานคร ไฟท้ายนะคะ สวยๆแบบนี้เลย แม็กไม้ยางใหม่สี่เส้นเลยนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือกำลังมองหา Toyota Vios สีขาว อวบๆสีนวลๆแบบนี้นะคะ สนใจก็ติดต่อสอบถามแนนมาได้เลยนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม และยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ลูกค้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกหนึ่งปีนะคะ เกิดอุบัติเหตุที่ไหนหรือรถเสียสตาร์ทไม่ติดก็สามารถโทรเรียกเราได้นะคะ ทั่วทุกจังหวัดเลยนะคะ ลูกค้า ถ้าสนใจติดต่อสอบถามแนนที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ วันนี้แนนต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ